สวัสดีครับพบกับการ modify Kawasaki KLX150 นะครับ จะเอครับ
ตัวแรง
โอ้ยมันของแรงอะครับ เคเหลี่ยมครับของ High Speed ครับ ติดตั้งเข้าไปแทนของเดิมอะครับ นมหนูก็ ยังไม่ได้ไล่ใช่ไหมครับ
ไล่แล้วครับจนขึ้นมาแล้ว
ไล่แล้วใช่ไหมครับ
ไล่แล้ว
โอ้ผมมาช้าครับ ได้เบอร์ที่ลงตัวยังครับ
ได้แล้วครับ
นมหนูหลักเบอร์เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ124
โอ้โห
124 125
124นะครับเอาประมาณนั้น124นมหนูอากาศครับ
35
35ครับ ใช้กับน้ำมันเบนซิน
ครับผม
เบนซิน95หรือโซฮอล์95ครับ
โซฮอล์ครับ
โซฮอล์95ครับไล่แล้วลงตัวแล้ว ช่างไล่จนแบบ วินม่องครับวันนี้ ผมก็เพิ่งมาจากธุระนะครับ
คาบูเทียมครับ
คาบูเทียมนะครับไล่ยากหน่อยอันนี้เป็นเบอร์นมหนูที่ไล่ จนวินม่องครับ
ปิดมาเลย
ครั้งก่อนเปลี่ยนชุดคิดไปนะครับมีปัญหาคือคาบูมันยังไม่ได้นะครับมัน พวกคอหลีดคออะไรมันไม่ดีครับ
สี่ตัดไม่ไปแล้วนี่
ครับ เดี๋ยวดูของเก่า อันนี้คือของเก่านะครับตัดทิ้ง
ทิ้งเลย
แล้วก็ไปใส่นู่นคอสีน้ำเงินใหม่ๆนะคือเลย
นี่
ตอนนี้บอกเลยว่าเละครับโอ้โหดูหน้าช่างครับ
เออ
จะเอาปาก เอาท่อยางไปใส่ข้าวบูใหญ่ครับ
เปลือยกองเรียนเลยบอกครับ
มันว่าฉีกอะ
ใช้เลย
ฉีกเลย ลนไฟก่อนไหมครับใส่ได้ไหมครับ
ได้แล้วเว้ย
จะเหลือแล้วครับยางมันยืดหยุ่นได้อย่าลืมนะครับเข็มขัดรัดให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจว่าสันวะ
โอ้ถูกต้องแล้ว
ใส่เสร็จก็ทำการประกอบ
ครับไม่น่าถึง
หน้าขำอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรหน้าขำนะครับ
รถแรงก็ใส่สี
คุณดูไส้กรองรถสูตรนะครับรถนี่รุ่นนี้นะดู ไม่ซื้อใหม่ครับแล้วก็ไม่เบิกครับ
อาว่าเขาละ
ดูครับควรจะมัน <laughs> ค้างว่าเขาไล่ มันน่าขำนะสำหรับผมนะครับ มันเป็นไส้กรองเปียกนะครับเหมาะสำหรับรถวิบากจริงครับแต่มันฟองน้ำมันไม่ได้ครับ เขาเอาฟองน้ำมาตัดแล้วก็ติดกาวแค่นั้นเอง อาจจะใช้ได้เนาะหรือใช้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ นี่แต่ก็คิดดีๆนะครับคิดดีอยู่ แต่เวลาใส่เข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ เนี่ยครับ เนี่ย
ใช้ได้
มันก็จะโอเคอยู่มั้ง โอเคครับน่าจะโอเคอยู่ถอดออกซะ แล้วค่อยใส่ <laughs>
ผมแม่งเลย
เอา ดู หนวดกุ้งรัดเลยดีกว่า
ว่าอันเก่ามันไม่ถึง
เคเบิลไทนะ
ปากมันใหญ่
ประจำการแทงกับของเดิม
เอาได้บ้างล่ะ
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ว
ง่ายเลย
ปัญหาสายคันเร่งก็ยังอยู่เนาะ สายงอๆของมัน
เหมือนเดิมในมะขามคั่วแหละ
เหมือนเดิม
บ้าก็ดีแท้
วิบากต้องใส่ครับ มันลดฝุ่นเนาะ
คุณก็คุณเข้า
มันก็ถึงวะ
ครับ
มันก็ถึง
ใส่เข้าไปแล้วครับแป้นเดิมนะครับตัดคอยางออก ไล่คอยางสีน้ำเงิน คาบูเค ใส่ คอท่อยางจากปากคาบูไป หม้อกรองก็ อันเดิมใส่ได้นะครับแต่แน่นๆหน่อย
ฝืน
ฝืนธรรมชาติ คอยางหลุดครับ เพราะว่า cable tie เอาไม่อยู่ครับหัวร้อนแล้ว แก้ออกครับ <laughs> แก้ออก สรุปว่าไปซื้อเข็มขัดมาใส่แน่น
นี่สิ
ตามนั้น
แน่แล้ว
มารอบที่300 กว่าแล้วครับ คอยางขบู ไม่อยู่ครับ เข็มขัดเมื่อกี้มันเสียแล้วไอ้ลองใส่ พัง เอาไม่อยู่ครับ หลุดง่ายมาก อันนี้คือละ
แต่ท่อเสียงหดดีไหม
มากมาก แตกได้เหรอ ในแป๊บอะ
แต่คาบูสู้ลูกนั้นไม่ได้เนี่ยที่เอาไปลูกใหม่อ่ะ
น่า
แถมกับรถเข้าไปเลยใช่ไหม
เออแถมรถไปแม่เอาไปใส่มันบอกมันสั่งบอกพี่ หาสายผมอีกสัก10 ลูกไอ้ โอนตังมาพร้อมเลยได้ขายคาบูอีก อันนี้เอาไปล้วงเฉยๆ
อ๋อ
ไปทดสอบเครื่องกลึงงานล้วง
พอดี
เอาต้องเอางงนะ หลง
ไปอย่างเงี้ย
เออ จานอยากได้อะไรอ่ะนี่ก็ส่งมาปอกแฮน
โอ้น่ารักโคตร
ปลอกแฮนด์สีแดงครับ
เออ
<laughs> สีแดงสีชมพู
บอกจานนี่
ข้างเดียวด้วยนะ
เลยนะ
ต้องแบบนี้นี่บากต้องแบบนี้ลูกศิษย์จัดมาก็จัดไป
โอ้
อันนี้มันปลอกแฮนด์เวฟเนาะ
ไหน
ใช้ได้อยู่
ไหนเวฟที่ไหนนี่บอกให้เวฟนี่นี่
เอ้เบอร์ 21ไปคันบัตรหน่อยตีนเดี๋ยวลง คันเบิ่งของเพื่อนมึงเป็นยังไง
แคมมันโอเคนะแคมอะ
แจงเนาะ
งานดีงานเนียนขาวใส
งานดิบทำขึ้นมาใหม่เลยไม่ใช่เอาของ
ใหม่ๆ
มันสั่งหล่อแล้วมันทำเจียใหม่หมดเลย
งาน CNC นี่เซลเลอร์มี CNC ก็จัดเลย
ไม่มาทำอย่างอื่น
ทำแคม
ทำอย่างแล้วซ่อมพวกงานซ่อมบำรุงดีกว่าพอแล้ว
เหนื่อยงานแค้น
เหนื่อย ลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้เขา ทำได้หมดแล้วเขามีเครื่องจักรเครื่องอะไรอุดหนุนมันไปใช่ไหมทดสอบให้มัน
งามครับ เรียบร้อยครับขบู
เอา
ปากกองเข้าแล้ว
โอ้
เอาลอง
ไปของจนวิ่นหมาแล้ว
<laughs> ใส่น้ำมันใส่ถัง
ไม่เยอะเลยวะ เสียแค่
อากาศได้ป่ะ อากาศไม่ได้นะ ไม่อากาศ
ทดสอบครับตรุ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 บ
หายป่ะ นะหายป่ะ เดี๋ยวแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวเกเอาให้ก่อน ลองลงมาเร็วปื้ดปื้ดเลย
เอาครับเอาครับแรงครับ
เขาป่าสบายแล้ว มาป่ะ แต่พอเติมนะมันวิ่งไม่ได้อย่างนี้เลย
ทดสอบแล้วผ่านครับแรงดีเจ้าของรถถูกใจ
เติมไปเรื่อยๆเลย